สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการแปลงข้อมูลนะครับ ข้อมูล point ให้เป็นข้อมูล polygon นะครับผม หรือที่เรียกกันว่าข้อมูลจุดให้เป็นข้อมูลพื้นที่รูปปิดนะครับผมในโปรแกรม QGIS นะครับ จริงๆแล้วมันสามารถที่จะทำในโปรแกรม ArcMap ได้นะครับ หรือว่า ArcGIS นั่นแหละ เพราะว่า ผมเห็นลูกเพจหลายคนนะครับ ทักมาถามว่าวิธีการแปลงข้อมูลนะครับ Point to polygon นะครับ ในโปรแกรม QGIS นั้นทำกันยังไงนะครับผม จริงๆผมอยากที่จะทำคลิปนี้มาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่า วันนี้นะครับผมเพิ่ง ที่จะมีเวลาว่างออกมาทำคลิปนี้ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับผมสำหรับวิธีการเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันนะครับผม อันดับแรกนะครับให้เราทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับผม สำหรับโปรแกรม QGIS นะครับที่ผมใช้นะครับเป็นเวอร์ชัน3.12 นะครับผมเวอร์ชัน3.12 นะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราทำการ add ข้อมูลเข้ามานะครับผม นำเข้าข้อมูล point นะครับเข้ามาหรือข้อมูลตำแหน่งนะครับ ที่เราต้องการที่จะแปลงให้มันเป็นข้อมูล polygon นะครับผมสำหรับหลักการ หลักๆนะครับ วิธีการหลักๆ คือเราจะต้องทำการ แปลงจากข้อมูล point นะครับ ให้เป็น path ก่อน หรือใช้โดยใช้คำสั่งตัวนี้ก่อนนะครับ point to path นะครับ พอเราใช้คำสั่งนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ต่อมาเราจะใช้คำสั่ง line to polygon นะครับ เพื่อแปลงเป็น polygon อีกทีหนึ่งนะครับ คือวิธีการก็จะมี 2 step หลักๆนะครับผมเรามาดูที่ step แรกนะครับ เมื่อเรา add เข้ามาแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับให้เราไปคลิกที่ processing นะครับผม แล้วเลือกที่ toolbox นะครับผม จากนั้นนะครับให้พิมพ์นะครับค้นหานะครับ พิมพ์ไปว่า point to path นะครับผมพิมพ์แค่ 2 ตัวก็ขึ้นแล้วนะครับผม ให้ดับเบิลคลิก นะครับ จากนั้นก็จะปรากฏหน้าต่างตัว point to path ขึ้นมานะครับผม ตัว input point layer นะครับ มันก็จะปรากฏขึ้นมาเองอัตโนมัติ ก็คือมันจะดึงข้อมูลจาก layer ตัวนี้เข้ามาอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ สำหรับ order field นะครับ order field ให้เรากำหนดหัว field นะครับ หัว field คืออะไรก็คือ เป็นข้อมูลที่อยู่ในตาราง attribute นะครับผมที่เราจะต้องกำหนดนะครับ order field นะครับ ผมจะกำหนดอันแรกนะครับเป็น point นะครับผม ส่วน group field นะครับ group field นี้จะเป็นเหมือนเป็นกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่ม สมมุติ ข้อมูลชุดดิน A นะครับ จัดอยู่ในข้อมูล ชุดดิน A และ B นะครับผม ชุดดิน B นะครับ จัดอยู่ในข้อมูลชุดดิน C และ D ประมาณนี้นะครับ หลักการมันจะคิดอย่างนี้นะครับผม แต่อันนี้ผมจะเลือกเป็น APM เอ้ย AMP นะครับ หรือว่าอำเภอนะครับผม จากนั้นนะครับเมื่อเรากำหนดแล้วให้เรากด run นะครับผม แล้วปิดลงไปได้นะครับผม ก็มาดูที่หน้าต่าง Display นะครับ ก็จะปรากฏข้อมูลผลลัพธ์นะครับ เป็นเส้นที่โยงเชื่อมกันนะครับผม พอโยงเชื่อมกันเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ step ที่ 2 เราจะต้องทำการ ใช้คำสั่ง line to polygon นะครับผม line to polygon นะครับ ก็ให้เรา search ในนี้นะครับ search ไปว่า line to polygon นี้นะครับ ให้เรา double click ขึ้นมานะครับ ปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ input layer มันจะ default ให้อัตโนมัตินะครับผม ส่วนช่องตัว polygon ตัวนี้นะครับ ผมจะไม่กำหนดอะไรนะครับผม ผมจะกด run ไปเลย นะ พอกด run เสร็จปุ๊บนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นพื้นที่รูปปิดนะครับผมลองปิด ตัวนี้ไปนะครับผม จะได้เห็นชัดๆนะ โอเค ก็คือมันจะเป็นข้อมูลพื้นที่รูปปิด พื้นที่รูปปิด นะครับ ด้วยคำสั่ง นะครับ ด้วยคำสั่ง line to polygon คือ step ที่2นะครับผม ผมไม่รู้นะครับว่าข้อมูลของท่านอื่น หรือเพื่อนๆเป็นแบบไหนนะครับผม มันอาจจะเรียงตัวเป็นระเบียบกว่านี้ก็ได้นะครับผม แต่อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมเอามาทำให้ดูว่าหลักการเวลาที่เราจะแปลง ข้อมูลนะครับ แปลงข้อมูล point ให้เป็นข้อมูล polygon นี้นะครับ ใน QGIS มันทำกันยังไงนะครับผม ซึ่งข้อมูลตัวนี้มันจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวหน่อยนึงนะครับผม ก็สาธิตพอให้ท่านรู้ว่าวิธีการมันทำอย่างนี้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ